เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นนท์สวยไหมคะทุกคน แค่นี้ก็จบปะ
ถามอย่างนี้ดีกว่า โน้ตเซ็กซี่ไหมครับ
อ่ะอีกรอบหนึ่งโน้ต
ผมผม
ซีวีซีวี พี่กันพี่กัน
เออ
นี่ขนาดไม่ได้เตรียม
อันนี้ อันนี้ยังพอเชื่อถือได้อยู่นะ นะฮะ
ยังไม่ได้เตรียมอะไรเลย
เออ
เฮ้ยของเขาดีจริงๆอ่ะพี่
คือของจริงมันไม่ต้องเตรียมไง
ขอกอดสักที
ไอ้ยา เฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่ได้ไม่ได้ทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับแฟนคลับที่นี่เขาโหงโดยเฉพาะป้ายไฟเนี่ยนะฮะเราอาจจะเห็นป้ายไฟแล้วมีคอนดเสียบอยู่ข้างในนั้นก็ได้นะครับ
อะไร ไม่คือไม่พี่นดเข้าใจนะคะว่าพี่คิดยังไงคือสำหรับนดอะพี่ไม่ต้องกลัวหรอกพี่เขารู้ตัวอยู่แล้วคนจะกลัวแบบคนสวยๆอย่างเงี้ยอย่างนดอะไม่เป็นภัยเลย
ว่า
ใช่ไหม
เออ
เฮ้ย
เอาเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าว่าตัวเองอย่างนั้นเลยนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คือต้องบอกว่า
เราเข้าใจเว้ย
ต้องบอกว่าแฟนคลับของโนสกับซิวี่เนี่ยจริงใจกับศิลปินมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้นี้ถามว่า
ครับ ไม่ไม่นั่นคือแฟนคลับของนาย
เซ็กเซ็กซี่ไหมฮะ
แฟนคลับของนายต่างหากไม่ใช่ของเขา
เอาเหรอ
จริงๆ
เออช่างมันเถอะครับช่างมันเถอะ
คือ
ร้องร้องเพลงดีกว่า
คือแฟนคลับของรถกับซีรีส์เนี่ยนะฮะเขาก็พูดอะไรที่มันจริงจังอยู่แล้วนะครับเขาไม่มานั่งอวยอย่างนี้หรอกนะมีแต่แฟนคลับของกันเนี่ยแหละนะฮะพยายามจะช่วยเหลือนะ
อ๋อ พี่ พี่ว่าแฟนคลับเราสองคนเนี่ยรวมกันประมาณเท่าไหร่
เอาอะไรเอาน้ำหนักหรือว่าอายุ เอาน้ำหนักหรือว่าอายุ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่เกี่ยวอ่ะ
เฮ้ยไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่กันอย่าจับอย่างนั้นสิ
ไอ้นี่ไอ้นี่
พี่โน้ต พี่โน้ตเพลงจบแล้วเพลงจบแล้วยัง
อ่ะ ก็
ถูกต้อง
อ๋อ
หยุดหยุดหยุดเซ็กซี่แล้ว
โอเค โอเค
เอาเสื้อขึ้น
เอาเอาขึ้นเอาขึ้นเถอะขึ้นเถอะ
ต้องบอกว่าหมดเวลาของสองคนนี้แล้วนะครับผม
ครับผม ไปสิ
เอ้า หมดแล้ว
ไปได้แล้วเอาเราเชิญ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันต่อนะ
เดี๋ยวมาใหม่
เชิญ
คะ
บ๊ายบาย
เชิญ
เจออีกเหรอ
จริงจริง จริงๆพวกเราไม่ได้กะจะออกมาหรอกนะแต่ตะกี้การถามว่าเฮ้ยออกไปยุ่งดีไหม
ครับผม เออ
ไปไปกันเถอะ
ครับไงขอเสียงตบมือให้กับโน้ตแล้วก็ซูบี้อีกครั้งหนึ่งนะคร
เยี่ยมัมากนะครับผม
บ
อ่ะของเรายังไงทีนี้
ไม่รู้พี่
ไม่รู้นะ